สวัสดีค่ะ เจ้านางน้อยจากเพจเสน่ห์ปลายจวักนะคะ วันนี้จะมาสาธิตการทำกล้วยบวชชีค่ะ การทำกล้วยบวชชีง่ายๆนะคะ เทคนิคในการทำก็คือนำกล้วยไปนึ่งนะคะ ทั้งเปลือกนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้กล้วยมีความเย็นนะคะ แล้วเราก็ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ เราก็มาเคี่ยวน้ำตาลนะคะ เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำ ซึ่งวันนี้เจ้านางน้อยใช้น้ำตาล ทรายแดงแบบนี้นะคะ ก็กะประมาณ ดูว่า ตามความหวานที่เราชอบนะคะ จากนั้นก็เติม เกลือป่นหรือเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดรส ตั้งไฟให้น้ำ น้ำเชื่อม เดือดนะคะ ปรุงรสให้ตามชอบนะคะ พอดีไม่หวานขอเติมน้ำตาลลงไปอีกนิดนึง เคี่ยวน้ำตาลได้ที่โอเคก็นี่เลยค่ะ กะทินะคะ วันนี้ใช้กะทิหนึ่งกล่องค่ะ เหลือไว้นิดนึงนะคะ ต้มกะทิไปไม่ต้องรอให้แตกมันนะคะ จากนั้น ก็ ใส่กล้วยลงไปเลย ลองชิมดูหน่อย โอเค อร่อย เจ้มจนมาก พอปุดๆเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะ แค่นะกะทิปุดๆนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้แตกมัน และแล้วเราก็จะได้ กล้วยบวชที่หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทานไหม ถ้าเราปล่อยให้เขาคืนตัวนะคะ จะยิ่งอร่อย มีความเหนียวนะคะ ง่ายๆนะคะ การทำกล้วยบวช เพื่อให้หน้าตาน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เราก็สามารถเติมกะทิสดลงไปอีกนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ว ลองนำไปทำกันดูนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้านางน้อยแผ่เสน่ห์ปลายจวักนะคะ